คำถามแรกของเรานะครับ จากพ่อบ้านคนหนึ่งนะ สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับรายการชูรักชูรสครับ ผมมีปัญหามาสอบถามอาจารย์ครับผม คือผมกับภรรยาเนี่ยแต่งงานแล้วก็อยู่กินกันมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ
อืม
เรามีลูกด้วยกันสองคนครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยเราแทบจะไม่มีอะไรกันเลย และภรรยาผมเนี่ยไม่มีอารมณ์ด้านนี้เลยครับ ทุกๆ ครั้งที่เราจะมีอะไรกันเนี่ย เราต้องบอกล่วงหน้านะครับ นัดกันล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลยนะครับ วงเล็บปีนึงอ่ะจะมีอะไรกันสองครั้งครับ ภรรยาผมเนี่ยไม่มีอารมณ์ ก็ไม่ค่อยมีน้ำหล่อลื่นนะครับ อาจารย์มีคำแนะนำบ้างไหมครับ เพราะว่าดูว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยมันจางหายไปเลย ชีวิตครอบครัวมันก็ดูจางหายไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ผมและภรรยาเนี่ยอายุ สี่สิบสอง ปีเท่ากันครับ เฮ้ย เหนื่อยใจจากพ่อบ้านคนหนึ่ง
โอ้โ
นะ
ครับเอาวิชาการก่อน
ฮ
ครับ
ผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีอารมณ์และไม่มีกิจกรรมเรื่องนี้เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย
ครับ
พอถึงตอนจะมีเนี่ย
ครับ
อวัยวะมันปฏิบัติการได้ไม่ดี
อืม
น้ำหล่อลื่นมันจะไม่ค่อยออก
ค่ะ
เหมือนกับไม่เคยซ้อมอ่ะ
ครับ
พอถึงเวลามันก็ไม่ออกอันนี้ตรงไปตรงมาก็ต้องเรียนฝากคุณผู้หญิงครับว่า
อืม
น้ำหล่อลื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยทำให้ช่องคลอดผู้หญิงชุ่มชื้น
อืม
การมีกิจกรรมทางเพศถ้าเราสามารถมีได้นะกับคู่ของเราที่ปลอดภัยเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งซึ่งทำให้อวัยวะส่วนนั้นเนี่ยคงความเป็นสาวกระฉับกระเฉงและข้อดีหลังจากนั้นการหลั่งสารให้ความสุขอะไรต่างๆมาก็มีมากมาย
ครับ
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยก็ต้องตอบในฐานะเป็นนักวิชาการ
อืม
ว่าการที่ผู้หญิงมีความสัมพันธ์ทางเพศที่ลึกซึ้งกับคนรักคนนั้นอ่ะ คุณจะอายุยืนนะครับถ้าเกิดไปดูเรื่อยๆตามกลไกทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่เป็นสาวโสดหรืออะไรก็ไม่ต้องเกรงใจการช่วยตัวเองก็เป็นอีกวิถีทางหนึ่งซึ่งมีงานศึกษาวิจัยแล้วว่าเป็น
อืม
anti aging ชะลอวัยนะเพิ่งประชุมเสร็จไปมาสองสามวันก่อนนะ
อา
ค่ะ
ก็ก็พูดง่ายๆก็คือว่า มีของต้องใช้
ครับ
ของอะไรไม่ใช้ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คือตรงไปตรงมาเลยไม่ค่อยใช้ถึงเวลามันก็เสื่อม
อืม ครับ
เอากลับมาสาเหตุเดือ นะผู้หญิงหลายต่อหลายคนนะผู้หญิงหลายต่อหลายคนคงไม่ใช่ทุกคน มองว่าหน้าที่ของผู้หญิงก็คือมีเพศสัมพันธ์เพื่อให้มีลูก
อืม
เสร็จแล้วก็เลิกสน
อืม
มันอยู่ตรงนี้มันเรียก mindset
ครับ
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วจะต้องรู้ว่าการมีกิจกรรมระหว่างชายหญิงนะ มันเป็นเพื่อการมีลูกเพื่อเจริญพันธุ์แต่ขณะเดียวมันเป็นความสุขสมร่วมกัน
ครับ ครับ
ส่วนพวกที่เป็นชายชายหรืออะไรพฤติกรรมอะไรก็เพื่อความสุขสมร่วมกันแต่ไม่มีลูก
ครับ
แล้วเราก็ต้องรู้ว่าการที่เราจะแสดงความรักด้วยภาษากายอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำพูดกันบางทีก็ไม่รู้นะพี่โนนะ
อืมครับ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดกายมันสัมผัสอวัยวะใหญ่ที่สุดมันผิวหนังอ่ะเราไปนึกอะไรอยู่นะว่าเออมีกิจกรรมตอนนั้นคุณกอดกันไม่ใช่เหรอและการกอดกันเป็นการแสดงความรักซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
เออแต่ถ้าเกิดมีกิจกรรมให้ครบรูปแบบแบบนั้นน่ะสุดท้ายมันจะหลั่งสารแห่งความสุขสารแห่งความสุขที่หลั่งมาเนี่ยมันจะทำให้ผ่อนคลายหายเครียดนอนหลับฝันดีการสร้างฮอร์โมนการแก่ชราออกมาดี
อืม
ผมว่าคุณต้องทำอย่างนี้
ครับ
คุณก็ต้องไปปรึกษาก่อนนะไปปรึกษาคลินิกปรึกษาทางเพศซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะโรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะไปให้คำปรึกษาบอกว่าคุณหมอตะกี้ก็ไปฟังชูรักชูรสมาคุณหมอเขาว่าเนี่ยต้องมาปรึกษาส่วนตัวแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นผู้หญิงแล้วเขาก็จะรู้ปัญหาคุณก็ค่อยพาภรรยาไปปรึกษาคุณหมอ
ครับ อืม
แล้วคุณหมอก็จะแนะนำให้วิธีการแนะนำส่วนใหญ่ที่เราทำก็คือเราจะอธิบายแบบนี้แหละแต่เราอธิบายอย่างละเอียดให้ผู้หญิงเข้าใจและเขาเข้าใจว่าเอออันนี้มันจะช่วยทำให้ความรักมันเพิ่มพูนนะคุณจะได้ไม่ต้องไปกังวลใจใครอะไรต่างๆมันเป็นการเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยน
ครับ ครับ
mindset
ครับ
มันต้องใช้ผู้ชำนาญการเป็นคนเปลี่ยนคุณเปลี่ยนไม่ได้แต่คุณสามารถไปขอความช่วยเหลือผู้ชำนาญการได้
ครับ
รักคืออะไร